สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีพรมน้ำตั๊กแตนนะครับ พี่ๆที่ได้ไข่ไปแล้วนะครับนำไข่ตั๊กแตนเข้าไปอยู่ในกรงได้เลยนะครับ แล้วก็พรมน้ำตามคลิปที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ คุณแม่กำลังพรมน้ำตั๊กแตนนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราก็จะพรมน้ำแบบให้มันชุ่มๆเลยครับ ไม่ ไม่เปียกนะครับ ให้มันชุ่มๆชุ่มฉ่ำนะครับ ผมแบบ ตามคลิปนะครับ ใช้เวลาตามคลิปเลยนะครับ ต่อครั้ง หนึ่งวันประมาณสองครั้งนะครับผม แล้วก็ตากไว้กลางแดดเลยครับ ไม่ต้องใส่ถุงใส่อะไรได้ครับ หลังจากที่เราพรมน้ำครบ สิบห้า วันแล้วนะครับทำแบบนี้ทุกวัน สิบห้า วันนะครับ เสร็จน้องก็จะเริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวดำๆอยู่ตามขอบมุ้งนะครับ แล้วก็น้องก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ หลังจาก สิบห้า วันที่เราพรมน้ำเข้าไปนะครับ พี่ๆก็จะเห็นว่าไข่ที่น้องออกมันจะมีสีขาวอยู่บนหน้ากล่องนะครับ อันนี้ก็คือน้องก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับ หลังจาก สิบห้า วันแล้วก็ยังทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับ หลังจาก สิบห้า วันที่น้องออกแล้วนะครับ เราก็ยังต้องพรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เช้าเย็นนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องสีขาวๆจะหมดไปจากหน้ากล่องนะครับ เราก็คอยสังเกตดูว่ามันหมดหรือยังนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วย